ทำไม
อ่า
จะได้รู้ไงว่าต้องตอบอะไร
เออ
ใช่ไหม
เฮ้ย
มีมี เอส เอ็ม เอส มา
ว่าไง
ชอบนมเปรี้ยวหรือชอบดอกกุหลาบเมื่อคืนหรือเปล่า ฉันอยู่ข้างแก ฉันอยู่ข้างแก แกให้เขาตอบก่อนแกให้เขาตอบก่อน
อ่า
อ่ายังไง
เขาเป็นคนเอามาให้ผมก่อนไง
ก็เธอชอบไหมไง เธอชอบไหมเธอชอบไหมแบบเออเนียนๆขอเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม นี่อย่างนี้เลยยังไงยังไงความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงฮะ
งงมาก
เออ
ไปเข้าห้องน้ำอะไรเอ่ย
เออ
เดินสะพายทุกอย่างไป แล้วก็กลับมาก็ เออเออ
อ่า
ชอบไม่แพ้ ดี เซเว่น เลยครับ
อ่า เธอแล้วมีคำถามเพิ่มอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ส่งมาในหูเมื่อตะกี้เลย
ครับ
จังหวะที่ออฟโรดยื่นดอกไม้ให้เขาพูดว่าอะไรคะบอกได้ไหมคะ
ว้ายเอาเรื่องจริงไหมฮะ
เอาแล้ว
ผมพูดว่าประมาณนี้ประมาณว่า
อ่ะ
เซต
อ่า
เฮ้ยโอ้ยเท่อะจริงปะเนี่ยดอกไม้จริงหรือเปล่าคือเราเราเก็บอาการไง
อ่า ซึ่งซึ่งเราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้หรอก
แล้วเขาแล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ย ผมเลือกสีดำมาให้เพราะว่าพี่ชอบแล้วพูดอ่ะพูดเอง
คือ
เดี๋ยวหาว่าผมคิดหมดพูดเองพูดเอง
แกตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างแกแล้วเอาแกเริ่มเลย
คือประเด็นคือเขาคือเอาเอาง่ายๆก่อนคือผมอะ ไปคือตั้งใจว่าจะไปก่อนแต่ว่ารถติดเขาถึงก่อนสักพักหนึ่งปุ๊บเดินเข้าไปคือกะจะว่าฝากพนักงานข้างหน้าเดี๋ยวว่าพี่เดี๋ยวผมเรียกแล้วค่อยเอาดอกดอกไม้มาให้เพราะว่าตั้งใจจะเซอร์ไพรส์
อืม อ่า
ทีนี้
เฉลยไม่มีพนักงานเพราะว่าคนเยอะมาก
คนเยอะมากแล้วแล้วเดินเข้าไปปุ๊บ คือด้วยความที่เขาคอยาวไง
อืม
เขาก็แบบเห็นมาแต่ไกลปุ๊บอ้าวชิบหายแล้ว
ไม่ใช่อะไรโต๊ะอยู่ตรงนี้ ไอ้ดิฉันนั่งอยู่ตรง
ทางเข้า ใช่อยู่ตรงนู้นมันเห็นแล้วผม
ดิฉันนั่งอยู่ตรงทางเข้า
เออ
อะอายแล้วจะเอาแอบข้างหลังดอกไม้ก็ใหญ่เกิน
อืม
ก็เลยอ่ะเดินตรงเข้าไปพี่อาให้ครับ
แล้วพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
บอกว่านี่ผมตั้งใจเลือกมากพี่ชอบไอ้นี่ไงไอ้นี่อะยูคาลิปตัส
แล้วพูดว่า
แล้วก็มีสีดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะสีดำ อะไรนะกระดาษ
โบลัสโบลัสสีดำ
เออเป็นดำแดงเพราะว่าชอบสีดำแดงแล้วเขาเคยเคยพูดสัมภาษณ์ว่าเขาชอบดอกยูคาลิปตัส
โบละโบละ อ่า
อ่า ก็เลยซื้อมาให้ครับ
เออ
เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์
เออ
ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณอู๋อยู่ในห้องนอนหรือเปล่า ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราดมกลิ่นยูคาลิปตัสเราจะนอนหลับสบายแต่ถ้าเราอยากขับถ่ายคล่องให้เราทาน
ดีเซเว่น
ดีเซเว่น
เลิศเห็นไหมล่ะเขาผลิตภัณฑ์แบบงงๆเธอ
อ๋อเก่งมาก
แล้วอีกหนึ่ง story ทำไมไม่ลง กับช่อดอกไม้ที่เป็นสีเงินเงิน ฉันมองฉันมองทะลุสเต็กไฉันมองทะลุสับปะรดไป เอ๊ะมันมีอะไรวางอยู่ตรงนั้นนะ เออ อันนี้บอกได้ไหมจ๊ะ บอกได้ไหมคะ
บอกได้ครับ
เออ ยังไงยังไง
ก็เขาก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าเขาเขาเขาโทรหาผมก่อน
อ่า
แล้วบอกว่ากูมีอะไรจะให้
เออ
แล้วก็เอ๊ะอะไรวะสักพักหนึ่งเรียกพนักงานมาแล้วก็เหมือนจะสั่งจะสั่งอาหารหรือจะสั่งอะไรเพิ่มแล้วเขาก็เอาดอกดอกกุหลาบมาให้แต่
อืม
และซีนแย่มากเพราะว่าเขาหิ้วมาทั้งถุง
แยกเหมือนกัน ใช่แล้วพอหิ้วเสร็จปุ๊บหิ้วมาอ่ะนี่ของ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 คุณพี่ของพี่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ
เออแล้วก็ยื่นให้แล้วก็เอาให้ใครก็ไม่คิดว่าจะให้ผมก็หยิบตรงนั้นเลยไม่มีความแบบเซอร์ไพรส์
ไม่สบา
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ย
ไม่มีความเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้น
คือคำถามคือเอาไปเอาไปให้พนักงานก่อนทำไม
เออ ค่ะ
เออ
คือมาตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเอาช่อมาให้
อ่า
เออ
เขาเอาทั้งถุงเป็นถุง
เอาทั้งถุง
ขอบคุณมาก
แล้วเป็นถุงก๊อบแก๊บเหรอ
เป็นถุงเป็นแต่ว่าเป็นเป็นถุง
เป็นถุงดีอยู่ อ่า แล้วมีคำพูดอะไรมาเขาพูดอะไรไหม
ไอ้นี้ก็จริงๆขอแบบว่า private private นิดนึง
อ่าโอเค ก็ได้
ถ้าพูดตรงนี้ก็ก็ก็เขินอายก็ไม่ใช่เขินอายก็เขินอยู่
โอเค โอเคก็ได้ เก็บไว้เป็นความลับของเราสองคน
ครับ
เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวเชื่อสิว่าสักวันจะต้องหลุดเชื่อสิ เชื่อ
ร้อนแล้วเนี่ย
เออ เชื่อสิว่าสักวันเขาต้องพูดออกมาเอง อย่างเรื่องอย่างเรื่องแหวนเรื่องนาฬิกาอะไรเดี๋ยวเขาก็พูดออกมาทุกคน
ซึ่งดี เซเว่นของเรา ซึ่ง ดี เซเว่น ของเรานะฮะ
ยังไงคะคุณ
จริง ตอนเราวันวาเลนไทน์
ยังไง
เราอยากมอบอะไรให้คนที่เรารักแทนดอกไม้ก็มอบดี
อ่า
เซเว่น ให้เขาได้
เออ
เออ